สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องตู้อบลมร้อนหรือว่า Hot air oven นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เสียบปลั๊กค่ะ
แรกนะคะ เราทำการเปิดสวิตช์เครื่องนะคะ แตะเข้าไปค่ะ มีปุ่มสัมผัสขึ้น เข้ามาใกล้ๆค่ะ รอ รอสักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นปุ่มอุณหภูมิค่ะ อันนี้เป็นปุ่มเวลา อันนี้เป็นปุ่มพัดลม แล้วก็อันนี้คือปุ่ม Error ค่ะ ถ้าเราอยากปรับอุณหภูมิให้เรามาแตะตรงนี้นะคะ แตะอุณหภูมิเสร็จแล้ว สมมุตินะคะ เราต้องการอุณหภูมิที่ เจ็ดสิบ องศา แล้วก็หมุนค่ะ หมุน หมุนดูตรงนี้นะคะ ดูที่ตรงที่เราเซตไว้ หมุนไปที่ เจ็ดสิบ โดยหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ เจ็ดสิบ แล้วนะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่มตรงกลางค่ะ ระบบก็จะเซตให้เราตรงที่ เจ็ดสิบ เห็นไหมคะ แล้วก็ปุ่มเวลานะคะ เราจะทำการกดตรงปุ่มข้างๆ จากนั้นที่เรามากดปุ่มหมุนปุ่มตรงนี้นะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกา ไปที่ สองชั่วโมงค่ะ โอเคค่ะ พอครบ สองชั่วโมงแล้วทำการกดปุ่มตรงกลางค่ะ แล้วก็จะได้ค่าเวลาที่เราต้องการ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเวลา เรากดเวลาผิด ให้ทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ โดยปุ่มหมุนนี้ค่ะ มันก็เวลาก็จะลดลงมา สมมุติเราจะเอาที่ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แล้วก็ทำการกดปุ่มเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเวลา เราก็กดปุ่มข้างๆ แล้วก็หมุนตามทวนเข็มนาฬิกาได้เลยค่ะ เวลาก็จะเซตอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ พอได้เวลาที่เราต้องการแล้ว จากนั้นก็ให้กดที่ปุ่มตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ ค่า Error นะคะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราเซตเวลาเสร็จนะคะ เราทำการเปิดเครื่องตรงนี้ แล้วก็จะเป็นชั้นข้างในค่ะ ใส่อุปกรณ์ที่เราต้องการลงไปได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บ จากนั้นเราก็จะปิด เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้กดปุ่มที่ off หรือ on ตรงเดิมเลยค่ะ ก็จะทำการปิดตู้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ